เราจะแก่เฒ่าไปด้วยกัน พอดแคสต์
รู้ไหม ก่อนจะกดอัดวันนี้ เรานั่งเงียบกันอยู่นานเลยนะ
ใช่ นานพอสมควร ทั้งที่ไม่มีใครบอกให้เงียบ
มันเป็นความเงียบที่ไม่อึดอัด แต่เหมือนกำลังถามตัวเองว่า
ช่วงชีวิตแบบนี้ เราอยากคุยเรื่องอะไรกันดี
แล้วคำหนึ่งที่ลอยขึ้นมาเลยคือคำว่า ไม่ต้องรีบ
แปลกดีนะ เพราะทั้งชีวิตที่ผ่านมา เราเหมือนถูกสอนให้รีบตลอด
รีบโต รีบเก่ง รีบมี รีบไปถึงอะไรสักอย่าง
แต่วันนี้เราสองคนอยากชวนคุณลองหยุดรีบไปพร้อมๆกันสักชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ต้องตั้งใจฟังทุกคำก็ได้ ไม่ต้องได้ข้อคิดกลับไป
แค่นั่งฟังเหมือนมีเพื่อนสองคนนั่งคุยกันข้างๆ
เรื่องของวัยหนึ่ง ที่เริ่มรู้ว่า ความสุขบางอย่าง ยิ่งรีบ ยิ่งไม่เจอ
และบางอย่างต้องช้าลง ถึงจะรู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน
ยินดีต้อนรับสู่รายการ เราจะแก่เฒ่าไปด้วยกัน เรื่องเล่าของคนแก่ที่สุขภาพดีและมีความสุขไปด้วยกัน
เราว่ามันไม่ได้มีวันไหนตื่นมาแล้วประกาศกับตัวเองนะว่า ตั้งแต่วันนี้ฉันจะไม่รีบแล้ว
ใช่ มันค่อยๆมาแบบไม่รู้ตัว
อย่างของเราเริ่มจากเช้าวันหนึ่ง ที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า ต่อให้รีบ วันนี้ก็ไม่ได้ดีขึ้นกว่านี้
ของเราเริ่มจากความเหนื่อย เหนื่อยแบบไม่รู้จะเร่งไปเพื่ออะไร
เมื่อก่อน ตื่นมามือคว้าโทรศัพท์ทันที ดูเวลา ดูข่าว ดูงาน
เหมือนกลัวตกขบวน กลัวตามโลกไม่ทัน
แต่พอวันหนึ่งลองไม่รีบดู แค่นั่งบนเตียงสักครู่
แล้วรู้ตัวว่าใจเราหายใจได้
มันไม่ได้วิเศษนะ แต่สงบแบบที่ไม่ได้รู้สึกมานาน
เราว่าวัยที่ไม่ต้องรีบ มันเริ่มจากการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกวัน
ไม่ต้องเก่งกว่าใคร ไม่ต้องไวกว่าใคร
แค่ทันใจตัวเองก็พอแล้ว
แล้วพอเราไม่รีบกับตัวเอง เราก็ไม่รีบกับคนอื่น
ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบโกรธ ไม่รีบตอบ
มันเลยเหมือนชีวิตช้าลงนิดนึง แต่ชัดขึ้นมาก
เราว่าความรักนี่แหละ เป็นพื้นที่แรกๆที่ทำให้เราเห็นคำว่าไม่ต้องรีบชัดมาก
จริง ตอนหนุ่มสาว ความรักมันเหมือนการสอบ ต้องชัด ต้องผ่าน ต้องรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
ต้องตอบเร็วด้วยนะ ถ้าช้าเหมือนแพ้
แต่พออายุมากขึ้น เรากลับเริ่มสบายใจกับคำว่า ยังไม่รู้ก็ได้
อย่างบางวันเนาะ อีกคนเงียบ เมื่อก่อนเราจะคิดทันทีว่า เขาโกรธเราไหม เราทำอะไรผิดหรือเปล่า
แล้วใจก็จะรีบ รีบถาม รีบง้อ รีบแก้
แต่ตอนนี้เรากลับนั่งอยู่กับความเงียบนั้นได้
เพราะเริ่มเข้าใจว่า ความเงียบบางอย่างไม่ใช่ปัญหา
มันอาจแค่เป็นความเหนื่อย หรือวันที่ใจยังจัดคำไม่ถูก
ความรักของวัยที่ไม่ต้องเร่ง คือการไม่บังคับให้อีกคนต้องพร้อมในจังหวะเดียวกับเรา
อีกอย่างที่เปลี่ยนไปเยอะคือ เราเลิกพยายามแก้กันตลอดเวลา
ใช่ เห็นอะไรไม่ถูกใจ จะรีบชี้ รีบเตือน รีบสอน
เหมือนคิดว่าถ้ารัก ต้องทำให้อีกคนดีขึ้น
แต่พออยู่กันนานพอ เราจะรู้ว่า บางนิสัยมันไม่หาย
และบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องหาย
เช่น การลืมปิดไฟ การพูดซ้ำๆ หรือการคิดมากในบางเรื่อง
ถ้าเรายังจับมือกันอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา
แต่เพราะเราเลือกจะไม่รีบตัดสินว่า นี่คือเรื่องใหญ่ของชีวิต
เราชอบความรักของวัยนี้ตรงที่ไม่ต้องอธิบายทุกอย่าง
บางวันแค่นั่งดูทีวีเงียบๆ ก็รู้สึกว่า โอเคแล้ว
หรือแค่เดินช้าลงเพื่อให้เดินทันกัน
มันเป็นความรักที่ไม่หวือหวา แต่มั่นคงแบบไม่ต้องพูด
และที่สำคัญที่สุด เราไม่รีบหนีตอนมันไม่สวยงาม
เพราะเราเริ่มเข้าใจว่า ทุกความสัมพันธ์ต้องมีวันที่ไม่งดงามบ้าง
ความรักของวัยที่ไม่ต้องเร่ง เลยไม่ใช่การวิ่งเข้าหากัน
แต่เป็นการเลือกจะเดินอยู่ข้างๆกัน เราว่าคำว่าไม่ต้องรีบ มันชัดที่สุดเวลาอยู่กับครอบครัวนะ
จริง เพราะครอบครัวคือที่ที่เราเผลอรีบมากที่สุด
รีบสอน รีบเตือน รีบกลัวว่าเขาจะพลาด
โดยเฉพาะกับลูก กับหลาน หรือแม้แต่กับพ่อแม่ของเราเอง เราจำได้เลยนะ ตอนลูกยังเล็ก ถ้าเขาทำอะไรไม่ถูกใจ ใจเราจะร้อนทันที
เหมือนกลัวว่า ถ้าไม่รีบพูดวันนี้ เขาจะโตไปผิดทาง
แต่พอวันหนึ่งเราถอยออกมานิดนึง แล้วลองดูเขาเฉยๆ
เรากลับเห็นว่า บางอย่างเขาเรียนรู้ได้ดีกว่าตอนที่เราไม่พูด
เช่นเรื่องการเลือกเรียน เลือกงาน หรือเลือกคนคบ
เมื่อก่อนเราจะรีบให้คำตอบจากประสบการณ์ของเรา
แต่ลืมไปว่าชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตเรา
พอเราไม่รีบเอาประสบการณ์ไปทับเขา ความสัมพันธ์มันเบาลงมาก
กับพ่อแม่ก็เหมือนกันนะ
ใช่ เราเพิ่งมารู้ตัวตอนที่เขาเริ่มพูดซ้ำๆ ลืมง่ายขึ้น
เมื่อก่อนเราจะรีบแก้ รีบเตือน
แต่พอวันหนึ่งเราเลือกฟังมากกว่าพูด
เราได้ยินเรื่องเดิม แต่ใจเราไม่เหมือนเดิม
ครอบครัวในวัยนี้เลยไม่ใช่ที่ที่เราต้องทำให้ทุกอย่างถูกต้อง
แต่เป็นที่ที่เราเรียนรู้จะอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบ
บางเรื่องเวลาเป็นคนสอน
หน้าที่ของเราแค่ไม่ไปเร่งมัน
และยังอยู่ตรงนั้น
ถ้าพูดถึงคำว่ารีบอีกเรื่องหนึ่งที่หนีไม่พ้นเลย ก็คืองานกับเงิน
ใช่ เรารีบทำงาน เพราะกลัวไม่พอ
กลัวเงินไม่พอ กลัวอนาคตไม่พอ กลัวตัวเองไม่เก่งพอ
ตอนหนุ่มสาว เราเชื่อจริงๆนะว่า ถ้าเราขยันมากพอ ทุกอย่างจะดีเอง
เลยยอมแลกหลายอย่าง เวลา สุขภาพ ความสัมพันธ์
เราจำได้ว่า มีช่วงหนึ่งกลับถึงบ้านดึกแทบทุกวัน
เงินเพิ่มขึ้นนะ แต่ใจกลับว่างเปล่าแปลกๆ
เหมือนเรากำลังวิ่ง แต่ไม่รู้ว่าปลายทางคืออะไร
จนวันหนึ่งร่างกายเริ่มฟ้อง เหนื่อยง่าย ป่วยบ่อย
ตอนนั้นแหละ ที่คำว่าพอ เริ่มดังขึ้นในหัว
คำว่าพอของวัยนี้ไม่เหมือนตอนหนุ่มสาว
ไม่ใช่พอแบบหยุดฝัน แต่พอแบบไม่ฝืนชีวิต
เช่นเลือกงานที่เงินน้อยลงนิดนึง แต่กลับบ้านได้ก่อนค่ำ
หรือเลือกไม่รับทุกโอกาสเพื่อรักษาแรงใจของตัวเอง
เงินยังสำคัญนะ เราไม่ได้ปฏิเสธมัน
แต่เราไม่ยอมให้เงินเป็นคนกำหนดคุณค่าของเราอีกแล้ว
ความพอของวัยนี้คือการรู้ว่าวันนี้เรามีชีวิตแบบไหน
และชีวิตแบบนี้เรายังยิ้มได้ไหม
พอเราไม่รีบเรื่องงาน ไม่รีบเรื่องเงิน
เวลาในชีวิตก็กลับมา
มีเวลานั่งกินข้าวช้า
มีเวลาคุยกับคนที่บ้านโดยไม่ต้องดูนาฬิกา
ๆ มันไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ
แต่เป็นชีวิตที่เราอยู่ได้จริง มีเรื่องหนึ่งที่พออายุมากขึ้น เราหนีไม่พ้นจริงๆ
ความแก่กับความเจ็บ
เมื่อก่อนเราไม่ค่อยกลัวนะ
เพราะมันยังไม่มาถึงตัว
แต่พอถึงวันที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่า ร่างกายไม่เหมือนเดิม
ปวดตรงนั้นง่ายขึ้น เหนื่อยตรงนี้เร็วขึ้น
หรือมีคนใกล้ตัวเริ่มป่วย
ถึงได้รู้ว่าความไม่แน่นอนนี่แหละ คือของจริงของชีวิต
สิ่งที่เปลี่ยนไปมาก ไม่ใช่แค่ร่างกาย
แต่คือใจ
จากที่เคยคิดว่าเราต้องเข้มแข็งตลอด
ก็เริ่มยอมรับว่าบางวันเราอ่อนแอได้
แล้วรู้ไหม อะไรช่วยพาเราผ่านช่วงพวกนี้มาได้
มิตรภาพ
ไม่ใช่มิตรภาพที่ต้องเจอกันทุกวัน
แต่เป็นคนที่โทรไปแล้วไม่ต้องอธิบายเยอะ
เพื่อนที่นั่งเงียบๆเป็นเพื่อนเราได้
หรือแค่ส่งข้อความมาว่า วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ในวันที่ร่างกายอ่อนแรง
ใจจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว
ความแก่สอนให้เราเลือกคบคน
เลือกเก็บความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องฝืน
ไม่ต้องแสดงว่าโอเค
ไม่ต้องเก่งตลอดเวลา
พอเราไม่รีบใช้ชีวิต
มิตรภาพก็ลึกขึ้นเอง
เพราะมันไม่ได้สร้างจากเวลาเยอะ
แต่สร้างจากความจริงใจ
บางที ความสุขของวัยนี้
ความสุขของวัยนี้คือการยังมีใครสักคน
จับมือเราอยู่
ในวันที่เราเดินช้าลง
และไม่ต้องรีบไปไหนแล้ว
รู้ตัวอีกที เราคุยกันมานานมากแล้วนะ
นานแบบไม่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเลย
อาจเพราะนี่แหละ คือความสุขของวัยที่ไม่ต้องรีบ
วันนี้เราไม่ได้มาหาคำตอบว่าชีวิตที่ดีต้องเป็นแบบไหน
แค่มานั่งคุยกันว่า ชีวิตแบบไหนที่เราอยู่ได้จริง
ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้เดินช้าลง
ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แค่คุณกำลังฟังชีวิตเก่งขึ้น
ความแก่ ความรัก งาน เงิน ครอบครัว
มันไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบ แค่พอให้เราไม่หลงทาง
และถ้าวันไหนคุณยังมีใครสักคน
จับมือคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต เพื่อน หรือครอบครัว
นั่นอาจเป็นความร่ำรวยที่สุดแล้ว
ตอนหน้าเราจะชวนคุณมาคุยกันต่อ
ในหัวข้อ คนแก่ที่น่ารัก ไม่ใช่เพราะใจดี แต่เพราะเข้าใจ
เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น และเข้าใจจังหวะของชีวิต
ขอบคุณที่เดินช้าๆมาด้วยกันจนถึงตรงนี้
นี่คือพอดแคสต์ เราจะแก่เฒ่าไปด้วยกัน เรื่องเล่าของคนแก่ที่สุขภาพดี และมีความสุขไปด้วยกัน
ก่อนที่เราจะจากกันไปนะ ถ้าคุณอยากกลับมาแก่ไปพร้อมกับเราทีละนิด ด้วยข้อคิดเตือนใจดีๆแบบนี้อีก
ซึ่งเราจะพบกันทุกๆ หกโมงเช้าวันอาทิตย์ ขอให้กดติดตามช่องจักรวาลชา-ติ-นีเอาไว้ เพื่อให้เราได้เป็นเพื่อนร่วมแก่ในวันที่คุณต้องการกำลังใจ
พบกันใหม่ เช้าวันอาทิตย์หน้า ถ้ายังอยากใช้ชีวิต โดยไม่ต้องรีบ